ฝนนะฝนนะแทงเลยอย่าก้มเยอะก้มเยอะไดโนเสาร์โผล่หลายรอบแล้วนะครับ
ให้ให้ให้เขาเล่นกันไปนะคะ เดี๋ยวพี่ปูแอบขายเองเพื่อนๆอย่า
น่ากลัวมากไม่เอา เดี๋ยว
เพื่อนๆอย่าเพิ่งรำคาญพี่ปูนะคะ
เออ
เดี๋ยวขอแอบขายก่อน
โต๊ะสนุกอยู่ตรงไหนวะเฮ้ยโต๊ะสนุกอยู่นี่นี่โต๊ะสนุกอยู่นี่
ไม่เขายิงเขายิงเขายิงแทงเข้าตา
โอ้โห
ลูกเขาลูกตาเป็นไปดูแล้ว
นี่ ขอโทษนะครับนี่
อ๋อแทงไม่เป็นต้องต้องใช้
นี่โต๊ะสนุก
อ่าแล้วจับจับไม้ไงครับจับไม้ไงจับไม้ไงครับ
เออเออเล็งเล็งเนี่ยลูก
ไม่คงไม่ขายแล้วเว้ยขอดูบ้างวะ
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง music music วัน music
เอาใหม่สอนใหม่สอนใหม่เมื่อกี้โต๊ะสนุกอันนี้เป็นโต๊ะสนุก
เออโต๊ะวางนี่เล็งเล็งเล็ง
หืม
หมุนหมุนหมุน แทงสนุกใหม่เอาใหม่ไม่ใช่มันไม่ใช่แทงสนุกเร็วใหม่พี่เกือบได้แทงแล้วเมื่อกี้แทง
อ่า
เร็วเร็ว
จอดมันไม่เหนื่อยอ่ะเพื่อน
เร็วเร็วยังไม่ได้ยิงโต๊ะหนึ่งลูกเลย
Teach me อ่ะลูกเกิด
เออ แล้วตอนนี้คือเขาสอนมึงเหรอ เออเออเออ
โอ้โห จะแทงยังไงล่ะเนี่ย
เลิกแทงต่อไป
ไปวันนี้ขอบคุณทุกคนขอ